ครับวันนี้จะมารีวิว inverter ประกอบนะครับ พอดี ไฟดับพอดีนะครับ ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่มีเวลาประกอบ พอดีวันนี้การไฟฟ้าเขาตัดไฟประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ก็เลย เดี๋ยวลูกร้อนนะครับ ก็เลยประกอบไปก่อน ก็ตัวนี้จะบอร์ดสั่งมาจากจีนนะครับ เป็น pure sine wave นะครับ ขนาด 1,500 วัตต์นะครับ 8 MOSFET ตัวนี้นะครับ 24 โวลต์นะครับ แล้วพอดีผมมีหม้อแปลงเจ้าตัวนี้อยู่ เป็นหม้อแปลง 220 to DC 12 โวลต์ 50 แอมป์ ตัวนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ก็เลย รื้อออกมา นี่หม้อแปลงครับรื้อไส้ในออกไปหมดแล้วเหลือแต่หม้อแปลง ยังไม่ได้ประกอบ หม้อแปลงนี้ประมาณ เขาเขียนว่า 50 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ แต่เรามาใช้กับ ระบบ 24 ของอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะว่าบอร์ดขับเป็น 24 โวลต์นะครับ นี่ครับ ก็ ประกอบใช้งานแบบ ชั่วคราวก่อนนะครับ ใช้งานแบบชั่วคราวเพราะว่าไฟดับนะครับ ยังไม่ได้ลงกล่องดีๆนะครับ นี่ก็ใช้ไฟอยู่ประมาณ 200 วัตต์ สายจากหม้อแปลงก็ผ่าน capa ตัวหนึ่งแล้วก็ เข้าปลั๊กนะครับ วัตต์มิเตอร์ <coughs> นี่ครับ ขาเข้าจากแบตเตอรี่ก็เบรกเกอร์นะครับ วัดโวลต์นะครับ นี่พัดลมจะทำงานเมื่อ บอร์ดมีความร้อนนะครับ ก่อนเข้าหม้อแปลงก็จากบอร์ดก็มาผ่าน inductor ก่อนนะครับ ตัวนี้ inductor นะครับ ช่วยกรองกระแสหม้อแปลงนะครับกรองสัญญาณหม้อแปลงความถี่หม้อแปลง ทำให้ค่า standby มันจะ สมมติว่าเราเปิดอินเวอร์เตอร์ไว้เราไม่ใช้งาน ถ้าเราไม่มี inductor มันก็จะ กินค่า standby เยอะนะครับ ก็ใช้กับแบตลิเธียมฟอสเฟต ตัวนี้ ช่วงนี้ไม่ได้วิ่งงาน ก็เลยถอดจากรถบรรทุกมาใช้งานก่อนนะครับ ตัวนี้เผื่อใช้ดีอาจจะใช้ยาวก็ได้ ตัวนี้ครับ นี่ 50 แอมป์ 24 โวลต์นะครับ <coughs> ก็ สายที่จากอินเวอร์เตอร์มาก็ต่อเข้ากับ นี่ครับปลั๊กไฟหลังบ้าน เก่าๆอันนี้ แต่เราต้องไปสับเบรกเกอร์ main ของการไฟฟ้าก่อนนะครับผมอันนี้ใช้พัดลมอยู่นะครับ ลูกชายนอนในเปลอยู่ นี่ครับสับ เบรกเกอร์ main ลง ก่อนนะครับ เดี๋ยวการไฟฟ้ามาเดี๋ยวไฟชนกันนะครับ สับลงก่อน ก็ประมาณนี้ครับ นี่หน้าบ้านลูกสาว
รายเดือนอ่ะไม่เขาไม่ให้เพราะมันไม่เข้าข่าย
จะใช้ พัดลม 4 ตัว นี้ใช้อยู่พัดลม4ตัวนะครับ แต่ตู้เย็นไม่ได้เสียบไว้เดี๋ยวแบตไม่พอ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 1,500 วัตต์ ถ้าแบตพอก็ใช้ได้เลยครับ 1,500 วัตต์ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 25.7 inverter มี โปรแกรมต่างตัดในตัวนะครับผม เป็น pure sine นะครับ นี่ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด นี่ใช้อยู่ประมาณ 200 วัตต์ 199 วัตต์ เสียบเข้านี่เลย ก็ถึงกันหมดเลยในบ้าน แต่แค่ว่าต้องสับเบรกเกอร์เมนลงนะครับกันไฟย้อน กันไฟการไฟฟ้าเข้ามาชนนะครับ นี่8 MOSFET ครับ สองข้าง ขั้วบวกเข้านี่ครับแบตเตอรี่อันนี้ขั้วลบอันนี้ก็จะเป็น เข้าหม้อแปลงนะครับฝั่งไหนก็ได้เหมือนกันนะครับผม AC นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็ มีเวลาจะมาต่อให้แบบ ลงกล่องแบบดีๆนะครับผม ก็จะใช้งานในบ้านนะครับตัวนี้นะครับ ผมตอนนี้ก็ Energy ใช้อยู่ประมาณ 43 วัตต์แล้วนะครับ ไฟมา 225 โวลต์ผมตั้งกระแส ตั้งแรงดันไว้แค่ 225 นะครับเวลา standby มันจะได้ไม่กิน แอมป์จากแบตเตอรี่เยอะนะครับ ก็ตั้ง 230 ก็ได้นะครับผมนี่แรงดันไฟฟ้านะครับตั้งแค่ 225 พอ ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวประกอบดีๆก็จะมาให้รับชมใหม่นะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ